สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เริ่มงานแล้วครับผมกับวันที่2ของพวกเราครับผม กับบ่อที่2ครับ บ่อที่2ใกล้จะจบแล้วครับผมกับโคกหนองนาโมเดล ชั้นแรกของบ่อที่2ครับ น้ำก็ซึมไม่เยอะหรอกครับผมเนาะน้ำก็ถือว่า ออก ตาน้ำไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเนาะ เราน่าจะขุดได้ครับถ้าเราลงได้ก็จะโกยน้ำทิ้งได้ครับตรงนี้ น่าจะเป็นไปได้ครับปล่อยแปลงนี้ครับผมเนาะ อีกสัก ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วครับ กับชั้นแรกของบ่อที่2ครับวันนี้ กับการ control SK 200ของพวกเราครับกับเจ้าเจเรสซิ่งครับ วันนี้อาจารย์ไมค์มาช่วยครับอยู่ด้านนู้นครับอยู่ที่บ่อตัวนี้ครับดึงดินช่วยฝั่งนู้นครับผมครับ ดึงดินฝั่งนู้นนะ ดูตานะก็ว่าใหญ่ พอที่จะลงได้หรือเปล่าครับ แต่ถ้าลงได้ก็คือ น่าจะไม่ต้องดึงน้ำครับ ใช้มือไมโครโกยเอาครับผม เพราะว่าการตั้ง เครื่องดูดน้ำก็จะลำบากนิดนึงจะล่าช้าการทำงานของพวกเราครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับน่าจะทำงานได้ครับแต่ถึงว่า จะลำบากหน่อยแต่ก็ น่าจะได้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู บ่อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ตั้งแต่เมื่อวานมาน้ำออกขนาดนี้ผมถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ถ้าเจอตาน้ำใหญ่จริงๆน้ำมันจะเต็มบ่อไปแล้วครับเนาะ นี่เราปล่อยไว้ทั้งคืนน้ำไม่ออกก็ถือว่า น่าจะไม่ใช่ปัญหาในการทำงานครับ ข่าวมาด้านนี้ก็จะได้ไปบอกโอ้ย แวบแม่ฮะโอ้ บรรยากาศ โอ้ โห เกือบเลยกู เขาจะเอาคลองไส้ไก่นี้ด้วย จากนี้มาใส่รูนี้เลย ลงอีกครับเมื่อกี้ โอ้ขมำแล้ว วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรครับจบแน่นอนครับบ่อนี้เนาะ บ่อนี้เป็นบ่อที่2ครับ ลงได้แน่นอนครับผมเนาะเพราะว่า เราจะเปิดทางลงด้านนี้เพราะว่าเราจะทำคลองไส้ไก่ออกจากมุมนี้ครับผมเนี่ยยาวไปเนี้ย ออกถึงตรงนี้ครับผมคือคลองไส้ไก่ครับผมนี่ฮะ ดินสีดำเลยครับผมด้านบนนะครับเนาะเพราะว่า ดินที่ปะปนไปด้วยทั้งซังข้าวครับเนาะแล้วก็ ฟางครับ ขุดสบายมากครับนิ่มมากครับ แล้วก็บ่อนี้ที่เราบอกว่า จะยืนลำบากกว่าบ่อที่หนึ่งครับแต่เอาเข้าจริงๆนี่คือยืนสบายแล้วครับผมบ่อนี้ ยืนได้ง่ายมากครับยืนแบบ ไม่มีปัญหาแล้วครับผม เนี่ย ก็ถือว่าน่วมแต่ก็น่วมไม่เยอะครับ แต่ปัญหาการขุดของเราคือเรื่องของดินครับเราจะออกขวา ได้น้อยมากแล้วก็ซ้ายน้อยมากครับออกได้แค่ตรงกลางนะครับจะดึงดินเข้ามาตรงนี้ให้หมดครับนะจะเป็นโคกตรงนี้ครับโคกชนกันครับผมเนาะโคกชนกัน นี่ ก่อนเที่ยงก็น่าจะได้เคลียร์ริ่งแล้วก็เดินลงไปด้านล่างได้ครับวันนี้ โอ้โหนะดูตักแต่ละตักนะครับ ประมาณ2 คิวเลยครับผม นี่ฮะ แปลงนี้จะได้ขุดช่วงเดือนเมษาครับเนาะ จะออกมาสวยงามแน่นอนครับเพราะว่าตรงนี้เป็นดินเหนียวครับขุดแล้วก็รูปทรงของบ่อแล้วก็ดินมันก็ไม่ชื้นนะเนาะอันนี้ดินยังอมน้ำมากๆครับดินที่เป็นดิน ความลึกอยู่ที่2 เมตรนี่คือยังมีความชื้นอม เป็นเต็มไปด้วยน้ำแต่ว่า ก็ยังโชคดีอยู่ตรงนี้ครับว่าเป็นดินเหนียวนะถ้าเป็นดินร่วนปนทรายครับไม่ต้องขุดแล้วครับ พังหมดแน่นอนฮะ พังแน่นอนครับผมถ้าเป็นดินร่วนปนทราย อันนี้เป็นดินเหนียวยัง ถือว่า พอทนครับเนาะ พอสู้ต่อไปได้ ผมว่าจะบ่อนี้เสร็จวันนี้ฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะจัดการบ่อที่หนึ่งครับน่าจะจบครับวันนี้ต้องดึงน้ำออกก่อนแล้วก็น่าจะจบพรุ่งนี้ แล้วก็มาเกียริ่งแล้วก็ดูเรื่องของการแต่งคันแต่ง slope ครับ แล้วก็ทำการขุดคลองไส้ไก่ครับ แปลงนี้เจ้าของแปลงไม่เอาหลุมขนมครกบอกว่าไม่อยากได้ครับกลัวมันไม่ได้ประโยชน์ครับในระเกะระกะเนาะ ก็เลยท่านบอกว่าจะเอาแค่เป็นคลองไส้ไก่ธรรมดา นี่ฮะ ตรงนี้ที่ขุดได้คือไม่ยุบเลยครับผม นี่ฮะถือว่าใช้ได้ครับ ดูแท็กก็รู้ครับถ้าตรงไหนน่วมมากๆนี่คือยืนแค่นิดเดียวครับ มิดแท็กเลยครับ อันนี้ยืนนานแล้วยังคงสภาพพอ คือยุบไปยุบแต่ยุบไม่เยอะครับเนาะถือว่าต้องยุบเพราะว่าด้านหน้าดินนี่คือยังมีน้ำมันต้องยุบแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าชั้นบนมันมีความชื้นเยอะมีน้ำขังยังไงก็ต้องยุบเหมือนกันครับแต่ว่า ถ้า มันไม่ยุบลงไปเยอะก็ไม่มีปัญหาครับเนาะ ถือว่ายืนอย่างนี้แล้วก็ทำงานได้สบายครับ แล้วก็คล่องด้วยครับผมเนาะ ถ้ายืนเอียงซ้ายเอียงขวาขุดไประแวงไปครับมันก็ทำให้เราทำงานไม่สวยครับแต่ถ้า ยืนได้เสมอแท็กเสมอนี่เพราะว่าทำงานได้สบายครับ ยิ่งอากาศลมเย็นมีแดดนี่ครับลมมีแดดนี่ แห้งเร็วมากครับผมดินที่จะเอาขึ้นมากองครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราครับผม ทีมนักขุดเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับนี่นะ แสดงว่าดินแข็งครับไม่ต้องใช้มือช่วยครับเนาะ ขยับตัวมาแล้วครับผม นี่ฮะ ตั้งลำก็จกต่อครับ ตั้งลำได้ก็จกต่อเลย ครับ คลิปนี้เรายังอยู่ที่บ้านหนองกุ้งครับ ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับโคกหนองนาโมเดล3ไร่ครับ ของคุณพี่ติ๊กครับ เจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดล วันนี้ท่านก็ซื้อเครื่องถอยเครื่องสูบมาใหม่ครับเพื่อที่จะทำการ ดึงน้ำออกจากบ่อครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ